ว้าว อยู่ข้างล่างอะ
สวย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 เลย
ต้องแบบมีหรือเปล่านี่
มันมีไหนโอ้ยแตงจัง
<laughs>
นี่หรอ9 10 11
คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ยังนะคะยังนะคะ
ยังเหรอคะ
ยังอยู่ตายเลย
อย่าหยุดถ่าย
หนูดีมันด้วยจ้า วันนี้น้องหนูดีมาเก็บมะเขือเทศกันนะคะ
ไหนคะโชว์มะเขือเทศหน่อยค่ะ ว้าว
สวยมาก
ไหนมะเขือเทศอยู่ตรงไหน
สวยมากเลยมันช่าง
หรออนุดีจะพาเก็บใช่ไหม เราเก็บตรงไหนดีก่อน ดีต้องเข้าตรงไหนก่อนคะลูก
ต้องเข้า
อันนี้คือต้นอะไรลูก พี่ดีนี่ต้นอะไร
ต้นพริก
โอ้ต้นพริก แต่ตอนนี้เราไปเก็บมะเขือเทศก่อน
เราต้องเก็บฝั่งนี้นะคะ
ต้องเก็บลูกสีอะไรคะ
สีแดงเท่านั้นนะคะ
สีแดงเราไปฝั่งไหนก่อน
สีเขียวไม่ได้นะคะสีเขียวยังไม่สุก
ยังไม่สุกมาเรามาฝั่งนี้ก่อน พี่ดีเก็บเลย ไหนพี่ดีจะมองเห็นลูกไหน
แล้วก็เข้าฝั่งนี้นะโอ้ย
ลูกนี้ได้ไหมคะเนี่ย พี่ดีลูกนี้ได้เปล่า น่าจะได้อยู่นะ
ได้อยู่
อู้อยู่ข้างในอ่ะหนูดีมองไม่เห็นแน่เลย อ่ะหนูดีเด็ดเลยลูก
เป็ดลูกนี้เหรอ
ค่ะ อู้นี่ใช่เปล่า
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้ยังไม่สุกนะคะเอาตัวเล็กได้ไหม
ตัวนี้ยังไม่สุกนี่หรือเปล่านี่ ตัวเล็กก็ได้ ตัวเล็กเรียกว่ามะเขือเทศราชินีใช่ไหม
ใช่มะเขือเทศราชินีมันจะลูกเล็กแล้วก็สีส้มนะคะ
หรอ
อันใหญ่กับอันเล็กนะคะมันจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันเพราะว่าชื่อมันไม่เหมือนกันอันสีแดงนะคะเป็นมะเขือเทศชื่อมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศก็มะเขือเทศ
<laughs> มะเขือเทศท้อ
ใช่
ลูกใหญ่มะเขือเทศท้อ ลูกเล็กมะเขือเทศราชินี
ใช่ ใช่
โอเค
ก็คือผู้ลูกใหญ่ประมาณเนี้ย มะเขือเทศท้ออันนี้มะเขือเทศราชินี
เอา โอเค เอารวมกันเลย
น้องนายยาย
เดี๋ยวเราไปแยก เดี๋ยวเรารวมกันก่อน โอเค น้องนายเก็บช่วยพี่ดี นี่นี่ ไหนนี่ ตรงนี้ดิอีกดี
สีเขียวยังไม่สุกนะคะ
ดีนี่ เห็นไหมนี่ โอ
ตรงนั้นก็มีตรงนู้นสีใส
้
ลูกเล็กอันที่เป็นสีแบบสี
ไหนไหนโชว์หน่อย
ไหน
โอ้
อันนี้เราเก็บมาจากข้างในเลยนะ อ่ะลูกเดียวก็มี นะคะสีนี่แหละ
โอ้ วันนี้ชอบกินมะเขือเทศใช่ไหม
ช อบกินอยู่ตอนเด็กอะ ตอนเด็กอะเมื่อปากเต็มเลยนะคะมะเขือเทศ
นี่นี่ โอ้ยตัวนี้เยอะมากเลยอ่ะพี่ดี
เยอะมาก มามีค่ะตอนเด็กดีชอบกินมะเขือเทศ
นี่เห็นไหม มะเขือเทศเราแบบเยอะมาก
ได้แผลไปสองแผล
เดี๋ยวเราไปนับกันว่ามีกี่ลูก
สองแผลแล้วค่ะสองแผล
โอ้ ระวังระวังระวัง นี่นี่ ต้องแบบมีหรือเปล่านี่
มามีไหนโอ้ยแตงจัง
<laughs>
นี่หรอ
อันนั้นนกกินแล้วลูก
มามีตรงนี้ค่ะ
ไหนคะ โอ้มะเขือเทศราชินี ว้าวอยู่ข้างล่างอ่ะ
สวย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 เลยนี่
นี่ไงเต็มไปหมดเลยนี่ในสีนี่ สีแดงๆนะ
มามี
โอ้เก่ง เราไปดูฝั่งนู้นไหม
ปากแล้ว
นี่ไงใช่ไหม
ได้
อ่ะช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ
ไงคะ
ไหนโชว์เพื่อนๆด้วยดิพี่ดีได้กี่ลูก
ลูก
ต้องดึงเบาๆนะลูกเดี๋ยวมัน
นี่ มะเขือเทศราชินี
ดิโอ้ มะเขือเทศ เห็นเป้าข้างในอ่ะเอ้ยอันนี้อย่าพึ่งให้มันแดงกว่านี้ก่อนนู่นข้างในนู้นหนุนแดงๆ
อันนี้อ่ะอัน เจอแล้ว
วันนี้เราก็เก็บมะเขือเทศ
อย่าเพิ่งจบคลิปนะคะต้องไปร้าน ก่อนนะคะต้องไปร้านขนมก่อนใกล้ๆเนี่ย
รอ นี่ไงมันมีได้เพิ่มอีกพี่ดี
มันมีหนูได้เพิ่มอีก ตรงนี้
อุ้ย
หนูได้2ลูก
เราเหยียบต้นไม้คุณตานะ เร็ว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 มามามา เอาไหนเด็กๆโอ้ไหนชมมะเขือเทศหน่อย
อันนี้หนูให้ได้หนึ่ง ถ้าเพิ่งจบคลิปนะคะจะไปร้านนี้ต่อ
หรออ่ะพี่ดีนับโชว์หน่อยได้ไหม
ได้ นั่นตรงนี้เลย
นับตรงนี้เลยโหได้มะเขือเทศแล้วอ่ะไหนนับโชว์เพื่อนๆสิ
1
อ่ะพี่ดีนับ
2 3 4ที่เก็บยังไม่สุก ขอให้ได้100ลูกนะ
หรอ
5 6 7 8 9 10 11 12
นับหรือยังนับหรือยังเรา
3 14 15 16 รู้ได้ทั้ง7 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 มามีหนูได้
8 29
29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39
สี่
41แล้วก็
41และ42อ่ะ
41 42 43
ลูกแตกไม่เอา
44 45 46
ทั้งหมดกี่ลูก
46 46
46โอ้
อะไรนะ
เยอะมากน้องนายได้กี่ลูกครับ ได้กี่ลูกนะครับ
นี่
โอ้น้องนายก็ได้เยอะ
ที่เราได้สอง
อันนี้ หรอโอ้ดู
ดูแล้ว เอาไปล้างแก้ว
ไหนนะ ไหนถือโชว์ดิถือโชว์ดิ <laughs> ตอนนี้พาเด็กๆไปซื้อขนม แถวแถวสวนนะคะ จะมีร้านค้าเปิดใหม่ โอ้ พี่ได้กินขนมอะไรคะ
อะไรดีนะอะไรดีนะ
มีตัง20 บาท คนละ20ต้องซื้อ อันนี้อีกแล้ว อันนี้ขนมอะไร ขนมอะไรลูก
ขนมเป็นแบบอันนี้ค่ะเป็นที่สองค่ะไหนนะ
ไหนโชว์เพื่อนๆดิขนมดินสอ น้องนายหยิบเลยครับ ข้างในเหมือนกันเลยลูก ข้างในเหมือนกันเลย ไป เตรียมไปจ่ายตังก่อน
เหรอ อ่ะไหนย่างจริงกับหาทำไม
มีตังกี่บาทจ่าย ไหน
นี่
ฮะ
เดี๋ยวถือก่อน เดี๋ยว บาท หนูดี10 บาท ของหนูดี 10บาท
โอ้ 24 24
ของน้องก็10 บาท เป็น 20 บาท
ไม่เลยของน้องก็มีเหรอ
สองคน20 บาท
34 34 44
อันนี้ของหมามี ใช่
บาทครับ20 บาททอนคนละ10นะครับ
แหมที่เหลือไปหยอดกระปุกนะ
ทอนคนละ 10 บาทครับ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ พี่ดีก่อน
ทอนคนละ10บาทครับ
ขอบคุณครับยังครับ
ของแม่เท่าไหร่ครับ60อ่ะ
ค่ะ
60เนาะ 60ทอน 40ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้
ที่เหลือยัง
ค่ะ <laughs> ปั่นเร็วอ่ะ ไม่รอมามีเลย โอ้
แบบไม่มี
คนนี้จะแซงอ๋อ คนนี้ปั่นแบบไหนอะ ปั่นออกกำลังกายมากเลย โอ้พี่ดีมาแล้ว พี่ดีมาแล้ว โอ้พี่ดีขึ้นได้ไหมอะ ขึ้นได้ไหม พี่ดีเลย พี่ดีเลย ถึงแล้วเหรอ ขึ้นขึ้นขึ้นเอาพี่ดีขึ้นแล้ว มาแล้ว มาแล้ว พี่ดีมาแล้ว โอ้โอ้โอ้หลุดหลุด ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่น จะเอ๋ ขุงขาวครับ อาขุงขาว ระวังชนน้องนะ โอ้
สองกัน
อาปั่นมา
เขามีอยู่อีกคันหนึ่ง
หรอ
อีกคันหนึ่งอยู่ตรงนู้น กันตันดากัน พร้อมกัน
เบบีมากเลยน้องนายนี่ ไอ้ปั่นแบบไหนนี่ลูกฮะ ปั่นแล้วก็ปั่นปั่น บ๊ายบาย
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยหรอ
ถ่ายรูปหน่อย
คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ
ยังเลยค่ะยังเลยค่ะ
ยังเหรอคะ
อย่าหยุดถ่าย
อย่าหยุดถ่าย มีการบอกว่าอย่าหยุดถ่ายด้วย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าติดตามน้องหนูดีปีหน้านะคะคอยลุ้นนะคะน้องหนูดีทำอะไร
จะไปให้น้องไนด้วยนะ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย
วิ่งใส่กล้องเลยวิ่งใส่กล้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้น้องหนูดีด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย